เรากำลังจะใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะคะ ค่ะ นี่ไงหนูทำได้ ทำไปเรื่อยๆ เราจะใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะคะ เอ๊ะ ของเราต้องล่องนี้ กี้พ่อทำให้ดูแล้ว ทำแบบนี้ จะไปยากอะไร ไปเรื่อยๆ อากาศดีมากนะคะ ตอนนี้อากาศไม่ร้อน ไม่ร้อนเพราะมันมืดฝน จ้า ใส่ปุ๋ยข้าวโพด อือ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ นี่นะคะ หนึ่งได้หนึ่งแถว เกือบจะแถวแล้ว ได้แล้วนะคะ หนึ่งแถว หนึ่งร่องเนาะ เดี๋ยวของเราร่องนี้นะคะ นี่คือของพ่อ อากาศวันนี้มืดฝน อึมครึม รีบทำให้เสร็จนะคะ ก่อนฝนตกเหลืออีกหน่อยเดียวเอง ก็จะเสร็จแล้ว ไปค่ะ ลุยกันต่อ ดูมืออาชีพว่าชอบแชบชอบแชบ เรามันเป็น มือใหม่สมัครทำ ลุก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  แบ่งที่ด้วย เอาถังไหมแกเอาถังให้ กำลัง ฝนจะตก ของที่สองแล้วนะคะ ไปค่ะ
อย่าไปโยนเขายอดมันนะ
จะเสร็จแล้ว
อย่าหลงนะเว้ยถ้าหลงมันไม่ทันกัน ไม่หลงเราคนละแถวเนี่ย
คนละช่อง คนละช่อง หมดแล้วเหรอ ปุ๋ยอะเอาเนี่ยอะ เอาไปสิ เทเอง วิวดีมากอะไม่ร้อน โอ้ยแล้วเราล่ะ โอเค นี่เลยค่ะ ช่องนี้เลยเหลืออีกสองสามล็อกก็จะหมดแล้ว ลุย ตอนนี้ก็ ร่องสุดท้ายแล้วนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ โอ้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ